บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าแบงก์ของรัชกาลที่ เก้า จะมีรุ่น ห้าสิบ สตางค์ด้วย จะมีราคา สองพัน เท่าจริงไหม เรามาชมใน อี พี นี้พร้อมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับสำหรับแบงค์รุ่นที่เริ่มรับซื้อก็จะเป็นรุ่นนี้นะฮะที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น แบงค์รุ่นที่ สิบเอ็ด หรือว่าแบบที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับก็จะมีแบงค์ห้าร้อยหลังพระปราง แบงค์ร้อยส้มแบงค์ยี่สิบเรืออนันต์แบงค์สิบหลังวัดแล้วก็จะเป็นแบงค์ห้าบาท รุ่นสุดท้ายของรัชกาลที่ เก้า นะครับ ขอเน้นย้ำนะครับว่าเริ่มรับซื้อรุ่นนี้นะครับก็คือว่ารุ่นนี้เนี่ยยังไม่ได้แพงอะไรมากนะครับจะ เน้นปริมาณเยอะๆนะครับส่วนรุ่นอื่นๆที่มีราคาแพงๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแยกเป็น อี พี อี พี ไปนะครับ
สำหรับ อี พี นี้นะครับก็คือเป็นแบงค์ห้าสิบสตางค์รอเก้า แบบเก้ารุ่นที่หนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะขออธิบายเกี่ยวกับประวัติของแบงค์ห้าสิบสตางค์รุ่นนี้ก่อนนะครับ รุ่นนี้เนี่ยประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองสี่เก้าหนึ่ง หรือเมื่อ เจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ซึ่งแบงค์รุ่นนี้เนี่ย จะเป็นแบงค์ที่แปลกกว่าชาวบ้าน หน่อยหนึ่งก็คือว่า จะไม่มีประพักนะครับ ถ้าเป็นรุ่น รุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นพักๆแบบนี้ของรัชกาลที่ เก้า นะครับแต่แบงค์ห้าสิบตังค์ จะมีเฉพาะตัวอักษรกับตัวเลขหมวดเท่านั้นเองนะครับจะไม่มีประพักของรเก้า แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีลายน้ำนะครับ ถ้าเราดูนะครับ ถ้าเราไปส่องจะไม่มีลายน้ำเนี่ยอย่าไปคิดว่าของปลอมนะครับแต่ถ้าเป็นอของรุ่นอื่นเนี่ยจะมีลายน้ำเช่น แบงค์บาทเล็กแดงใบนี้นะฮะจะเป็น ลายน้ำพานตรงนี้นะฮะเป็นลายน้ำพานแบบนี้นะ แล้วก็แปลอีกอันหนึ่งก็คือว่า จะมีแค่ลายเซ็นเดียวก็คือลายเซ็น วิวัฒนชัย ลายเซ็นนี้ลายเซ็นเดียวนะครับ จะมีเฉพาะ ลายเซ็นของท่านวิวัฒนชัยซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นหลังจากห้าสิบสตางค์เนี่ยจะมีอยู่ สองลายเซ็นก็คือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็ เป็น ฝั่งขวามือก็จะเป็น ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ แบงค์ห้าสิบสตางค์รุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นแรก ของรัชกาลที่เก้านะครับหลังจากนั้นเนี่ยแบงค์ห้าสิบสตางค์เนี่ยก็จะไม่มีอีกเลยของรเก้า และมาจนถึงณปัจจุบันก็จะไม่มีแบงค์ห้าสิบสตางค์นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกรุ่นเดียวแล้วก็เป็นรุ่นสุดท้าย จนถึงปัจจุบันครับหลังจากนี้ก็จะไม่มีอีกเลยนะครับซึ่งแบงค์ห้าสิบสตางค์รุ่นนี้เนี่ยจะออกพร้อมกันกับพวกเลขแดงแบบนี้นะฮะอ่า เลขแดงตรงนี้นะ อ่าส่วน อ่าพวกชุดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใน อี พี ต่อๆไปนะครับ ราคารับซื้ออยู่นะครับ ห้าสิบสตางค์เนี่ย ผมเริ่มต้นที่สามร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับสามร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ตามที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าแบงค์ห้าสิบสตางค์เนี่ยจะมี ราคา สองพัน เท่าก็คือว่า สองพัน คูณด้วยห้าสิบสตางค์ก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับเนี่ยอย่างเช่นใบนี้ สวยๆไม่ผ่านใช้ไม่มีรอยพับไม่มีรอยยับอย่างนี้เลยฮะ เก็บมาอย่างดีเลยนะครับเนี่ยยังไม่ผ่านใช้งานนะครับราคาถ้าแบบนี้ หนึ่งพัน บาท ส่วนถ้าอย่างเช่นถ้าใบนี้นะฮะ ผ่านใช้นิดเดียวนะครับ อ่า นี่แต่มีรอยพับด้านหลังก็จะชัดนะฮะจะมีรอยพับถ้าเราส่อง ก็จะเห็นอยู่ว่ามีรอย รอยรอยรอยพับตรงนี้นะฮะตรงกลาง อ่าอาจจะเป็นพับอ่อนๆแล้วก็พับไอ้ตรงนี้ด้วยนะฮะ อ่าเขาอาจจะพับมา ทำให้ราคาตกเลยนะครับถ้าอย่างเช่นใบนี้เนี่ยผ่านใช้น้อยก็เหลือห้าร้อยบาทแต่ถ้า ผ่านใช้เยอะนะฮะอ่าถ้าไม่มีตำหนิขัดรู อ่าถ้าอย่างเช่นแบบนี้ ไม่มีตำหนิขัดรูถ้าแบบนี้ราคาเริ่มต้นก็สามร้อยบาทนะครับ จะเห็นว่าราคาต่างกันเร็วๆเลยนะครับถ้าผ่านใช้สามร้อย ถ้าไม่ผ่านใช้นี่ หนึ่งพัน บาท อย่างเช่นถ้าใบนี้ อ่ามีรูนะครับนี่มีฮะเห็นไหมฮะอยู่ด้านล่างนะ ด้านล่างตรงนี้นะฮะจะมีรูครับนี่นี่ตรงนี้ ถ้ามีรูเนี่ยราคาก็จะไม่ถึงสามร้อยบาทแล้วนะครับ ก็ถือว่ามันมีตำหนิครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าว่าปลายปีห้าเก้า หกศูนย์ ถ้าสองปีนี้นะฮะปลายปีห้าเก้าหลังรอเก้าสิ้นพระชนหรือว่าปีหกศูนย์ต้นต้นปีนี่ราคาจะดีมากๆเลยนะครับราคาเคยขึ้นอยู่ใบละ สองถึงสามพัน บาทนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยราคาก็เริ่มตกเริ่มตกนะครับ ก็อาจจะ เป็นเพราะว่า เศรษฐกิจไม่ดี นะฮะช่วงนี้ก็โควิดด้วยคนก็ไม่มีกำลังซื้อนะฮะราคาก็เริ่มตกครับบาง บางท่านนะฮะชาวบ้านนะฮะหลายหลายท่านเนี่ยก็จะเชื่อว่าแบงค์เนี่ยถ้าเรายิ่งเก็บจะยิ่งแพงแต่คำตอบก็คือว่า จะ ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ตามกลไกการตลาดนะฮะ เราไม่ใช่เป็นคนกำหนดราคานะครับอยู่ที่ตลาดเพราะว่าตอนนี้เขาเล่นอยู่เท่าไหร่ถ้าเป็นเมื่อก่อนโอเคราคาสูงแต่ตอนนี้ ในตลาดออนไลน์เนี่ยมันเงียบมากๆเลยนะครับคนเนี่ยไม่มีกำลังซื้ออย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีด้วยช่วงนี้เขาโควิดด้วยคนก็ไม่มีเงินไม่มีกำลังซื้อทำให้ราคาก็ก็เริ่มตกครับเพราะว่าคนที่อาจจะเคยขายอยู่พันห้าขายไม่ออกก็ต้องลดราคาเหลือพันสี่ พันสาม พันสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยก็เหลือหนึ่งพันอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นสภาพสวยๆนะ แต่ว่าถ้า สภาพผ่านใช้ก็ก็ตกไปอีกฮะก็เหลือแค่สามร้อยบาทณตอนนี้นะฮะ ถ้าเป็นอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่า จะขึ้นอีกไหมนะฮะส่วนใหญ่จะมีแต่ลงครับ ต้องขอ อธิบายตรงนี้ให้เข้าใจด้วยนะครับว่าราคาเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มตกครับ สรุปนะครับแบงค์ห้าสิบสตางค์รอเก้าแบบเก้าแบบนี้นะฮะถ้าไม่มีตำหนิขาดรู รับซื้ออยู่เริ่มต้นที่สามร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ สามร้อยถึง หนึ่งพัน บาทถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะครับเอาไปเลย หนึ่งพัน บาทนะครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ
ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ
ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้นสามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ รอนนี่ เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่งสองสามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ